สวัสดีค่ะ เริ่มต้นเดือนใหม่นะคะ พฤศจิกายนนะคะ วันนี้วันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะสถานการณ์น้ำท่วม ในกรุงเทพนะคะ ก็ดูเหมือนยังลุกลามอยู่นะคะ ในส่วนของสถานการณ์ราคาทองคำนะคะ เมื่อวานนี้ก็เห็นมีการปรับฐานลงค่อนข้างจะแรงนะคะ ให้ประเด็นที่ทำให้ราคาทองลงนะคะ 2 ประเด็น ประเด็นแรกนะคะ ทางญี่ปุ่นนะคะ มีการตัดสินใจที่จะเข้าแทรกแซงเงินเยนนะคะ เพราะที่มาต้องบอกว่าเงินเยนแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ตรงนี้ก็มีผลต่อการส่งออกของเขานะคะทำให้ค่าเงินดอลลาร์นะคะ จากที่สัปดาห์ที่แล้วอ่อนค่าลงนะคะ เมื่อวานนี้ก็แข็งค่าขึ้นอย่างค่อนข้างรวดเร็วนะคะ ประเด็นที่2นะคะ มาจากบริษัท ตัวฟิวเจอร์บริษัทหนึ่งนะคะ ชื่อบริษัท MF Global นะคะ Holding นะคะ ได้มีการยื่นขอล้มละลายนะคะ เพราะว่าจริงๆบริษัทนี้มีการเข้าไปถือพันธบัตรของยุโรปค่อนข้างจะเยอะนะคะ ตรงนี้เป็นประเด็นว่าเอ๊ะในส่วนของสถานการณ์ที่ในยุโรปนะคะ ตอนนี้มองเหมือนจะคลี่คลายลงนะคะ ตอนนี้ก็กลับมากังวลอีกครั้งหนึ่งนะคะงั้นเมื่อวานจะเห็นมีแรงเทขาย ในหุ้นนะคะ ในสินทรัพย์เสี่ยง ในสินค้าโภคภัณฑ์ รวมไปถึงทองคำนะคะทำให้ปรับตัวลงค่อนข้างจะแรงนะคะ ราคาทองคำเมื่อวานนี้นะคะ ลงไป 28 ดอลลาร์นะคะ อยู่ที่ 1,713 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ในส่วนของราคาทองคำนะคะ ตอนนี้คนก็จะมองว่าเอ๊ะ น่าจะขึ้นหรือจะลงนะคะ มองอย่างนี้นะคะ ถ้าราคาทองคำยังสามารถยืนเหนือ 1,700 ดอลลาร์ขึ้นไปได้นะคะ โอกาสที่จะยังขึ้นอยู่น่าจะมีนะคะ สำหรับปัจจัยที่ยังคงต้องติดตามอยู่ก็คงเป็นเรื่องค่าเงินดอลลาร์นะคะ ซึ่งจะมีการประชุมของ FOMC ก็คือคืน วันนี้แล้วก็คืนพรุ่งนี้นะคะ ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยน่าจะตรึงไว้ที่เดิมนะคะ 0 ถึง 0.25% นะคะ แต่ว่าประเด็นที่ต้องติดตามคือมาตรการของธนาคารกลางสหรัฐจะมีออกอะไรออกมาเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจของสหรัฐต้องยอมรับว่าก็ยังเข้าสู่ การที่ยังไม่ฟื้นตัวนะคะนั้นตรงนี้มองว่ามาตรการออกมาน่าจะไม่ใช่ QE นะคะ คงไม่มีการซื้อพันธบัตรนะคะ มาตรการที่ออกมาถ้าไม่ได้สร้างความประหลาดใจให้กับนักลงทุน ค่าเงินดอลลาร์อาจจะยังแข็งค่าขึ้น ต่อเนื่องนะคะต่อเมื่อที่ทางญี่ปุ่นเนี่ยยังแทรกแซงค่าเงินเยนต่อ นะคะในส่วนถ้าเกิดมาตรการที่ออกมานะคะเกิดมี QE ออกมาโอเคค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงตรงนี้ถึงจะเป็นปัจจัยบวกกับ ราคาทองนะคะแต่ตอนนี้ประเมินก่อนว่ามาตรการที่ออกมาก็คงกลางๆนะคะคงไม่ได้ว่าออกมาค่อนข้างได้ aggressive ออก QE ขึ้นมานะคะ ส่วนของราคาทองคำนะคะเรียนไว้แล้วถ้า 1,700 ยืนอยู่ได้นะคะขึ้นได้อีกนะคะ ก็โอกาสนะคะขึ้นได้ก็คือไปถึง 1,720 ถึง 1,725 ดอลลาร์นะคะแนวต้านให้สั้นๆไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ส่วนกรณีที่ ยืนเหนือ 1,700 ดอลลาร์ไม่ได้นะคะโอกาสที่จะปรับตัวลงไปสู่แนวรับ 1,680 นะคะถึง 1,685 ดอลลาร์ก็มีโอกาสนะคะ ส่วนโลหะเงินนะคะสัปดาห์ที่แล้วปรับตัวขึ้นค่อนข้างจะโดดเด่นทีเดียวนะคะ สำหรับในส่วนของเมื่อวานนี้ก็อาจจะมีการปรับฐานลงค่อนข้างแรงกว่านะคะเพราะว่าอย่างที่พูดอยู่บ่อยๆนะคะโลหะเงินขาหนึ่งของเขาเป็นโลหะพื้นฐานที่จะผูกกับเศรษฐกิจค่อนข้างจะเยอะนะคะ ส่วนของโลหะเงินให้ไว้อย่างนี้นะคะว่ากรณีที่ยืนเหนือแนวรับที่ 34.5 ดอลลาร์ไม่ได้นะคะโอกาสที่จะปรับฐานลงสู่แนวรับที่ 34 นะคะแล้วก็ 33 ดอลลาร์ 40 เซนต์ยังมีโอกาสค่อนข้างจะสูงนะคะในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนใน Gold Future นะคะ ก็ในส่วนของราคาทองนะคะที่มีการปรับฐานลงนะคะ แล้วก็หลุดกว่าต่ำกว่าแนวรับที่เป็นจุดขายตัดขาดทุนที่ 1,720 ดอลลาร์นะคะทำให้ราคาทองคำเนี่ยลงไปอยู่ประมาณ 1,700 ต้นๆนะคะ ระยะสั้นก็มองว่ามีโอกาสที่จะ rebound ได้นะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้ปรับตัวลงค่อนข้างแรงนะคะ แนวต้านนะคะอย่างที่เรียนไว้ก็คือให้แนวต้านที่ 1,720 ถึง 1,725 ดอลลาร์นะคะ ก็คือถ้าว่าเกิดใครเปิดสนามซื้อไว้ที่ 1,700 ต้นๆนะคะขึ้นมาแบบนี้ปิดสนามซื้อบางส่วนได้นะคะ เราก็กรณีที่ยืนเหนือ 1,730 ดอลลาร์ขึ้นไปได้มองว่าแนวโน้มค่อนข้างจะสดใสนะคะตามได้ซื้อตามได้นะคะ ในส่วนของ กรณีที่อย่างที่เรียนไว้นะคะ 1,700 ยืนเหนือไม่ได้นะคะก็มาเก็งกำไรเปิดสาซื้ออีกทีหนึ่งที่ 1,855 ดอลลาร์นะคะ สำหรับโลหะเงินนะคะ ก็จุดคัสลอสของเขาอยู่ที่ 34.50 ดอลลาร์ นะคะ ก็คือถ้ามองว่ายังไม่สามารถผ่านขึ้นยืนเหนือ 34 ดอลลาร์ 50 เซนต์ขึ้นไปได้นะคะ ราคาก็ยังมีโอกาสปรับฐานลงต่อ นะคะ เราก็ให้เก็งกำไรฝั่งซื้อนะคะกรณีที่ราคาสามารถ ยืนเหนือแล้วก็ทะลุผ่าน 34 ดอลลาร์ 50 เซนต์นะคะจุดนี้ให้ไว้เป็นจุดทั้ง แนวต้านที่ค่อนข้างสำคัญนะคะ เราก็กรณีที่ปรับตัวลงเข้าใกล้แนวรับที่ 34 ดอลลาร์เราก็ 33 ดอลลาร์ 50 เซนต์นะคะ ก็ยังเป็นจุดที่เป็นแนวรับที่มองว่าสำคัญนะคะเราก็อาจจะเข้าไปเก็งกำไรซื้อรอบใหม่ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะเราก็ไฮไลท์สำคัญก็คือการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะคะคืนวันนี้เราก็คืนพรุ่งนี้นะคะที่ยังคงต้องติดตามต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ